สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดในหัวข้อที่ว่า ความในใจของใครคนหนึ่ง ค่ะการดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวม ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้ ดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจ สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะมาดูพลังงานนะคะ มีพลังงานใดบ้างที่เกี่ยวข้อง อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ เป็นการดูโดยรวม ขออนุญาตดูนะคะ ราศีกุม อาจจะเป็นลัคนาหรือราศีคุณหรือเขาได้นะคะ นักษัตรขาน ราศีพฤษภ นักษัตรมะแม นักษัตรกุล นักษัตรชวด นักษัตรละกา ราศีมังกร นักษัตรมะเมีย นักษัตรวอก ค่ะมาดูพลังงานนะคะ อาจจะเป็นไวท์เวอร์ซ่าได้สลับพลังงานได้ อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะคะ ที่รู้สึกกับใครอยู่นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ หนึ่งเหรียญ สามเหรียญ สี่ สามถ้วยนะคะ ห้าถ้วย หกดาบ ความรู้สึกของใครคนหนึ่งนะคะ เขาคนนี้นะคะ มี การหันหลังให้กับคุณไปนะคะ เขาหันหลังให้กับคุณไปนะคะ แต่ว่าเขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ นั่งคิดถึงคุณอยู่ เขามีความเศร้า มีความเสียใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ห้าถ้วย เหมือนในความสัมพันธ์ครั้งนี้มีอุปสรรคและปัญหานะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงเดียวกับคุณได้ เป็นผู้ร่วมงานกับคุณได้ หรือว่าเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับสายอาชีพเดียวกับคุณ หรือว่าเป็นเพื่อนในสมัยเด็กประถมมัธยมได้นะคะ เป็นคนที่ชอบเข้าสังคม หรือว่าเป็นคนที่ friendly เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่ตลกขบขันก็ได้นะคะ เป็นคนที่ดูโดดเด่นในหมู่เพื่อนฝูง เขารู้สึกว่าคุณคือหนึ่งเหรียญของเขานะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นหนึ่งเหรียญ คุณเป็นสิ่งดีๆในชีวิตของเขานะคะ หรือว่าเขาอยากจะขอโอกาสกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้นะคะ สามเหรียญ เขาอยากจะ พูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ มาดูกันต่อนะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงอีกนะคะ แปดไม้ Page of Wands สี่ไม้ Nine of Swords Ten of Cups เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้นะคะ มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะ มี passion มีแรงปรารถนา หรือว่าเขามีความเป็นเด็กได้นะคะ ถ้าเขาอายุไม่ได้น้อยกว่า คุณอาจจะเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ อยู่กับครอบครัว หรือเขากำลังแอบส่องแอบสืบคุณตามสื่อโซเชียลต่างๆที่คุณและเขามีนะคะ แล้วเขาก็เห็นว่าคุณเป็นคนรักครอบครัวนะคะ เขาอยากจะทำอะไรบางอย่างกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ บางท่านอาจจะเกิดในธาตุลมนะคะ กุมตุลเมถุน เขาอยากพูดคุยติดต่อสื่อสารหรือพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แปดไม้ เขาอยากจะอยู่เคียงข้างคุณหรือว่าเป็นครอบครัวกับคุณ มีความอบอุ่นร่วมกันนะคะ หรือว่าเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่อบอุ่นนะคะ สามารถเป็นครอบครัวให้กับ คนที่อยู่รอบข้าง ให้ความอบอุ่นใจให้กับผู้คนที่อยู่รอบข้างคุณได้ เป็นความสุข คุณอาจจะเป็นคนที่ดูอบอุ่นนะคะ เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าสบายใจก็ได้นะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงอีกนะคะ การเริ่มต้น ชีวิตอิสระ บริหารจัดการ รักษาอาการ แสงแห่งชีวิต เขารู้สึกว่าคุณอาจจะมีอาชีพที่เป็นอิสระนะคะ อาจจะทำงานเป็นธุรกิจส่วนตัวได้ หรือว่างานฟรีแลนซ์ได้นะคะ เขาเห็นว่าคุณเป็นคนที่เก่งนะคะ ขยันบริหารจัดการ เวลาหรือว่าอาจจะเป็นระดับผู้บริหารหรือว่าเป็นหัวหน้างานได้นะคะ เขาอาจจะเห็นว่าคุณตอนนี้อาจจะป่วยอยู่ก็ได้นะคะ ก็ต้องรักษาอาการหรือว่าดูแลตัวเอง หรือว่า อาจจะสลับพลังงานได้ หรือว่าอาจจะป่วยก็ได้นะคะ อาจจะมีการสลับพลังงานได้นะคะ หรือรักษาอาการอยู่ มีการให้น้ำเกลือนะคะ ถ้าคุณป่วยเขาก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นห่วงคุณนะคะ อยากจะให้คุณหายไวๆ แสงสว่างแห่งชีวิต คุณเปรียบเสมือนสิ่งดีๆในชีวิตของเขาที่เปรียบเสมือนแสงสว่างนะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เธอว่างหรือเปล่า ขอเบอร์เธอได้ไหม นัดกินข้าวกัน เก็บซ่อนความรู้สึก 3ประโยคนี้คือคล้องจองกันมากเลยนะคะ อยากจะนัดกินข้าวนะคะ เธอคือดวงใจ ไม่เคยลืม เขาอยากจะบอกคุณว่านะ คุณว่างหรือเปล่านะคะ ขอเบอร์เธอได้ไหม นัดกินข้าวกัน 3ประโยคนี้เป็นประโยคที่ วางทางไว้แล้วนะคะ ว่าเขาอยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณ หรือว่านัดเดทกับคุณก็ได้นะคะ ตอนนี้เขาเก็บซ่อนความรู้สึกที่มีต่อคุณเอาไว้นะคะ คุณคือดวงใจของเขานะคะ หรือว่าหัวใจของเขา คุณและเขามีความทรงจำดีๆร่วมกัน เขาไม่เคยลืมนะคะ อันนี้เอาข้อความอีกนะคะ กอดหน่อยได้ไหม อยากคุยด้วย ผูกพัน ดูแลตัวเองนะ ภาพลวงตา ห่วงใย ข้อความนะคะ ค่อนข้างจะสอดคล้องกับประโยคเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไม่ใช่สิ ข้อความค่อนข้างจะสอดคล้องกับไพ่นะคะ เขาบอกว่าเขาอยากจะกอดคุณนะคะ เขาอยากจะพูดคุยกับคุณ เขามีความผูกพันร่วมกับคุณนะคะ สิ่งที่เขาแสดงออกมานะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่ามันเป็นภาพลวงตานะคะ เพราะว่าเขาอาจจะเก็บซ่อนความรู้สึกของเขาเอาไว้ไม่ได้ให้คุณได้รู้นะคะ เหมือนไพ่ข้อความเมื่อสักครู่นี้นะคะ เขาห่วงใยคุณนะคะ ถ้าคุณป่วยอยู่นะคะ เขาก็ห่วงใยคุณ เขาอยากจะบอกคุณว่าขอให้คุณดูแลตัวเองนะคะ เป็นพลังงานที่สืบเนื่องกันเลยนะคะ สารนี้อาจจะเป็นสารที่ส่งถึงใครบางคนนะคะ หรือว่า ให้คุณได้รู้นะคะ ว่าคุณอาจจะรู้สึกแบบนี้กับใครบางคนก็ได้นะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมหากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้สวัสดีค่ะ